สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Power Thunder นะครับ Thunder เอส หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Thunder เอส หนึ่งพันแปดร้อย ไส้ในก็ประมาณนี้นะฮะ สเปค แบบนี้นะ เอาไว้ขับกลางแหลม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วกำลังดีนะครับ ข้างละสองดอก หรือเอาไปขับเบส สิบห้า นิ้วโครงปั๊มทั่วไปนะครับ ข้างละสองดอกสบายๆ ตัวนี้ก็สภาพดีสภาพดีครับ ภายนอกเก็บสีให้แล้ว ตอนมาก็มีรอยมาบ้างนะครับ ก็เก็บสีให้ใหม่ละ นี้เลย เก็บสีรอบตัวให้แล้วนะครับ ภายในก็ปรับฝุ่นอ่า ปัดฝุ่น มีพัดลมดังนะก็เปลี่ยนพัดลมให้แล้ว พัดลมใหม่นะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักกันมาที่แฟนเพจนะครับ แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้ ตัวนี้ก็กำลังวัตต์ก็อยู่ประมาณพันวัตต์นะครับ ด้านหลังก็มีครบ ด้านหลังมีทุกอย่างเลย แจ็คโฟน เอ็กซ์ แอล อาร์ Speakon ที่ต่อสายแบบหมุนนะ เรามีครบให้ใช้ได้หมดนะครับ เครื่องดีใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องนี้ก็ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแล้วนะ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่ง ตัวนี้ก็ใช้กับปี อ่า เป็นปีคอร์ส สามทาง สองไมค์ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สองเครื่อง จริงๆเสร็จสามแล้ว จะเอาไปส่งแล้วเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวรีวิวคลิปถัดไปนะครับ